ครับ ผมเขียนใน นิตยสารบ็อกซิ่งในคอลัมน์คำแนะนำวิชามวยไทย
อืม อืมอืม
ต่อมาหนังสือพิมพ์เดลินิวก็ซื้อตัวผมเข้าไป
อืม
ใส่ในหน้า สิบเก้า ก็คือมวยไทยยอดศิลปะการต่อสู้
อืม ครับ
ผมเป็นคนไทยคนเดียวและคนแรกและคนเดียวในปัจจุบันที่ได้รับรางวัล Man of the Year ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จาก
จาก
The World Martial Arts Hall of Fame นะผมไปรับที่เมืองคลิฟแลนด์ในรัฐโอไฮโอ
อืม โอ้โหเป็นแอสโซ
นะครับ จนกระทั่งจากวันนั้นยันวันนี้ยังไม่มีคนไทยคนไหนได้รับรางวัลนี้เลยนะ
อืม
ผมเขียนตำรามวยไทย ภาษาไทยผมพิมพ์มาห้าครั้ง
อืม
ภาษาจีนพิมพ์มาสองครั้งภาษาอังกฤษพิมพ์มาสิบเอ็ดครั้ง ภาษาอังกฤษผม อเมซอน ดอท คอม เป็นผู้จัดจำหน่าย
โอ้โห
ในต่างประเทศ
โอ้โห
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นคนก่อตั้งสภามวยไทยโลก ผมเป็นประธานสภามวยไทยโลกคนแรกผมจัดชิงแชมป์โลกที่เมืองฮ่องกง
ครับครับ
เวทีมวยอลิซาเบธ
ครับ
ในวันนั้นที่ผมจัดผมขายบัตรผ่านประตูได้สี่ล้านห้าแสนเหรียญฮ่องกง
โอ้โห
ผมจัดแข่งขันครั้งที่สองที่มาเก๊า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ประสบการณ์มีนะ
หลังจากนั้นผมก็ยกให้ทหารเข้าไป
อ่า
นะให้ทหารก็ไปบริหารจัดการ นะผมเดินทางไปจัดมวยในต่างประเทศผมไม่ผมเป็นโปรโมเตอร์มวยไทยเมื่อ ในประเทศไทยเมื่ออายุยี่สิบสองปีนะครับ ผมจัดที่เมืองเลย
ประสบการณ์ประสบการณ์ทั้งเขียนหนังสือประสานงาน
เออ แล้วก็
จนได้รับรางวัล
เออแล้วก็ผมอยู่ในวงการหนังสือพิมพ์เนี่ยผมทำหน้าส่งออกเป็นคนแรกนะครับต่อมาหนังสือพิมพ์รายวันก็ตามผมนะครับ
อ่าหน้าส่งออกหน้าพาณิชย์
ในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
หน้าข่าวพาณิชย์ทั้งหลาย
นะครับ แล้วก็ผมผ่านตำแหน่งสุดท้ายก็คือบรรณาธิการบริหารของเครือวัฏจักร
ครับ
หนังสือพิมพ์วัฏจักรนะครับ
อืมแล้ว
อ่ะย้อน
กลับมามวยไทย
ย้อนกลับมาเรื่องมวยไทยอ่า
เออ
อ่า
ทีนี้พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมถามว่าวันนี้ค่ายมวยเกิดขึ้นในภูเก็ต
เยอะมาก
หลายแห่งโดยเฉพาะซอยตาเอียด
เยอะมาก เยอะมาก
ถามว่าพอค่ายมวยเกิดอะไรเกิดขึ้นหนึ่งนวด สองมอไซค์
หอพัก
เช่าเออสามหอพัก
หอพัก
สี่อาหาร
ร้านอาหารรอบๆค่ายมวย
เออ แล้วก็อุปกรณ์
อ่า
ถามว่า ถามว่า ถ้าเราเอาภูเก็ตเป็นศูนย์กลางมวยไทย
ครับ
โลก สิ่งที่เราจะตามตามขึ้นมาก็คือตั้งสภาสมาคม มวยไทยโลกภูเก็ตขึ้นมา เพื่อจัดวางระเบียบเพื่อจัดอันดับ ภารกิจของเราก็คือปั้นนักมวยต่อยกับ เอ็ม เอ็ม เอ เพราะมันได้ตังค์
อ่า ต่อยกับแมชเชอร์อาร์ที่ เอ็มเอ็ม
เออ
เอ ของ
เพราะฉะนั้นคนก็จะ
คุณยอดธงเลย
คนก็จะแห่เข้ามา พอคนแห่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยหนึ่ง มันเข้ามาอย่างต่ำสุดก็คือสามเดือน
ครับ
สูงสุดก็คือหกเดือน
อ่า
ตามวีซ่าถูกไหม ถามว่าสามเดือนหกเดือนนี้ค่าอาหารขายไปเท่าไหร่ค่าหอพักขายไปเท่าไหร่ค่าค่าซ้อมขายไปเท่าไหร่
อ่าอ่า
ยังไม่นับที่มันจะไปนวดอีกนะ
อ่าอ่า
ยังไม่นับที่มันจะไป กินอาหารอะไรอีกนะสเปเหระอีกนะที่มันจะไปเที่ยวไปอะไรอีกนะ เออรวมถึงมันไปเมาอีก
แล้ว ไม่แล้วแล้วเดี๋ยวผมบอกอธิบายท่าน
ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
นะฮะ
ทีนี้หมอนวดเนี่ยเราจะต้องมาพัฒนาหมอนวด หมอนวดนี่มันจะต้องพัฒนาให้ได้สามแบบ
ครับ ครับ
แบบหนึ่งก็คือนวดแบบสปาก็คือผ่อนคลายนวดให้เคลิ้ม
ครับ
นวดสองก็คือนวดแบบ บำบัด
อ่าฮะ
ก็คือบางทีเตะกระสอบเขียวบ้างอะไรบ้างช้ำบ้างต้องรีดรีดกล้ามเนื้อรีดก้อน
อ่า รีกล้ามเนื้อ อ่า
ก้อนเนื้อที่มันแข็งอันที่สามก็คือนวดแบบแผนไทยก็คือนวดธรรมดาแปะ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 ไป
รักษา อ๋อนะฮะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทำตรงนี้ปุ๊บผมก็จะใช้โรงพยาบาลอบจ
อ่าฮะ
ก็คือใช้เภสัชเนี่ยในการที่
ใช้แพทย์แผนไทย
ค้นคิดสูตร ค้นคิดสูตรสมุนไพร
แพทย์แผนไทยเข้ามา
สมุนไพรเพื่อที่ว่าจะมาทำ ครีมบ้างน้ำมันบ้าง
ครับครับ
ที่จะใช้สำหรับวงการนี้
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าพอผมค้นสูตรนี้ได้ปุ๊บเนี่ยชาวบ้านรอบๆเนี่ยก็จะปลูกสมุนไพรมาขายผมอีก เพราะฉะนั้นนี่นี่คือรายได้ แล้วผมบอกให้เลยนะว่าจัดมวยครั้งหนึ่ง นะจากประสบการณ์ในการจัดมวยนะครับหนึ่งเราจะได้ค่าผ่านประตู
ครับ
สองเราจะได้ pay per view ก็คือใครเปิดดูก็ต้องจ่ายตังค์
อ่า อ่าฮะ
สามก็คือค่าลิขสิทธิ์
ครับ
ทีนี้เวลาเราถ่ายทอดเนี่ยมันจะไปแพงตรงค่า uplink ก็คือยิงขึ้นดาวเทียม
ครับ
นะแต่มันยิงทีเดียวแต่เวลาลงมันสามารถแยกประเทศได้มันลงไปตรงไหนก็ได้
ใช่ ใช่ครับใช่
เราเสียแค่ตรงนั้นแต่เราจะได้กลับมาเท่าไหร่
อ่าฮะ
และนั่นคือการโฆษณาภูเก็ตโดยผ่าน
ก็เป็นอ่าพูดง่ายคือว่าเหมือนอย่าง
แต่ละประเทศ
ONE Championship นะท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อน ONE Championship ก็เกิดจากอ่าคุณยอดธงเสนานะ
ไม่ใช่ก็คือ ไอเดี๋ยวชื่ออะไรนะ เออไม่ใช่ยอดธงยอดธงตายแล้ว
อ่าศิษย์ลูกศิษย์เขาลูกศิษย์เขาลูกศิษย์เขาอ่าโอเคนะครับที่สิงคโปร์แล้วก็จัดเป็นสมาคมและจัดเป็นเขาเรียกการถ่ายทอดการแข่งขันกีฬาถ้าใครดูช่องไทยรัฐนะฮะไทยรัฐทีวีก็จะมี
เออเออ
ONE Championship ทุกวันศุกร์วันเสาร์อนาคตไอเดียโกก็อาจจะอยู่ในช่องหนึ่งช่องขึ้นมาสอง on ไปทางทั่วโลกที่ว่าใครเล่นกีฬามวยไทย
อืม
ซึ่งต้องแบบเป็นอาชีพแข่งแบบอาชีพถูกไหมฮะ
คือวันนี้เนี่ยนะผมจะบอกให้เลยนะ
อ่า
ขณะนี้เนี่ย เอ็ม เอ็ม เอ ยูเอฟ
เอ็มเอ็ม
ซี ยู เอฟซี
อ่า
ยู เอฟ ซี นี่ก็คือ Ultimate Fighting Club
ครับ
เขาจะเป็นคนดูแล เอ็มเอ็มเอ
ครับ
เอ็มเอ็มเอ
ครับ
ก็คือ Mixed Martial Arts
ไม่มาเชื่อ
ยู เอฟ ซี เนี่ยเขาจะซื้อรายการมวยไทย
จะจะสูงกว่าอ่าจะสูงกว่าแล้ว
ยู เอฟ ซี จะซื้อรายการมวยไทย
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดอาทิตย์ละสามชั่วโมง
ครับ
เอาไปขายแปะโฆษณา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตรงนี้เข้าไปเราจะได้อะไร
อืมอืมเอาท่องเที่ยวโปรโมทจังหวัดเราแล้ว
หนึ่ง หนึ่ง เวลาพอยิงปุ๊บเนี่ยก่อนที่เราจะเข้ารายการแล้วก็เอาวันนี้ไอ้นักมวยคนนี้มันนอนโรงแรมนี้นี่มันไปวิ่งหาดนี้
อ่า วิ่งหานี้อ่าฝึกเอาซี่ฝึกซ้อม
นั่นคือ real time ใช่ไหม
เขาเรียก tie-in เขาเรียก tie-in ครับ tie-in
อ่า ถูกปะ
ครับ
นักมวยมาถ้ามันเกิดเช็คอินขึ้นมา
โฆษณาแฝงละ
ถูกไหม
กับ
มันเช็คอินขึ้นมาอะไรเกิดขึ้นอะไรตามมา
โฆษณาแฝงบรรดาสิ่งรอบข้างทั้งหมด
อ่า
แล้วบรรดา นักมวยต่างชาติที่มาอยู่ในภูเก็ตผมต้องบอกก่อนนะครับว่าภูเก็ตบ้านเราผมพูดแทนภูมิใจก่อนว่าผมก็ดู ONE Championship นักมวยครึ่งหนึ่งที่ในการชกอ่ะค่ายอยู่ภูเก็ตหมดเลย <laughs> อยู่
ละเอียด
อยู่ซอยละเอียดอยู่ซอยละเอียดอยู่ราไวย์อยู่ป่าตองแต่ว่ามาเก็บตัวอยู่ภูเก็ตกันเยอะเพราะเขาบอกว่าภูเก็ตหนึ่งถูกมีเครื่องบินไปไหนก็ได้แล้วก็สบาย <laughs> ก็เลยนักมวยทั่วโลกดีกว่าที่ที่เป็น ONE Championship อ่ะเพราะ ONE Championship เนี่ยชกที่สิงคโปร์กับที่ในเอเชียเป็นหลักและกลุ่มผู้ชมก็จะเป็นจีนสิงคโปร์มาเลแต่ถ้าเกิดโกทำตรงนี้หมายความว่าเราจะเอาเป็นมวยไทยที่ฝรั่ง
คืออย่างนี้เราจะต้องยอมรับก่อน
ไทย ครับ
คนดูต่างชาติเนี่ยวันนี้เนี่ยอเมริกาเหนือและยุโรป
นะฮะ
มันซาดิส
นะฮะเริ่มเยอะขึ้น
ถ้าเลือดถ้าเลือดไม่ท่วมหน้า
อ่ะก็ได้เขาดีชอบมวยมวยชกแปด
ถ้าไม่เดินขาเป๋ ถ้าไม่สลบ
กงแปดเหลี่ยมนั่นน่ะ
มันจะไม่เอามันจะไม่ดูเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างคนของเรา
ใช่ ใช่ สร้างนวมแบบมวยนวมบาง
ถามว่ามวยไทยเนี่ยล้ม เอ็ม เอ็ม เอ ได้ไหม
โอ้โห
ได้ มาเดี๋ยวผมสอนให้
ฟันศอกสามทีแตกอะ
อ่าเรียงหน้าเข้ามาเดี๋ยวผมสอนให้
จริง
ไอ้ประเภทพุ่งรวบขาเนี่ยเดี๋ยวผมสอนให้
ๆฟันศอกมันเจอโชว์โชว์เฮียแตกเลยที
อ่า เออ พุ่งรวบขาเนี่ยเดี๋ยวผมสอนให้ว่าผมจะตีเข่ายังไงให้หน้ายุบ
เออ ใช่
อ่า
ก็ก็ เอ็ม เอ็ม เอ นี่เขาโกงมวยไทยมากคือเขาบอกห้ามศอกและเข่าเลยคือ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคุยกันตรงๆแล้วว่า
ครับ
ก่อนที่จะมาเนี่ยไอ้ที่ผมตัดสินใจว่าผมจะลงไม่ลงลงไม่ลงเพราะว่าผมจะไปทำธุรกิจตัวนี้
ครับครับ อื
กับ ยูเอฟ
ม
ซี
อืมอืม
นะโดยการที่ผลิตนักมวยป้อน
ครับครับครับ
ผมจะไปตั้งฐานของผมอยู่ที่ลาสเวกัส
นะฮะนะฮะ
ตั้งค่ายของผมโดยที่ผมจะเอานักมวยจากไทยหนึ่งคน
ครับ
ฟิลิปปินส์หนึ่งคน
อืม
นะแคนาดาหนึ่งคนเม็กซิโกหนึ่งคนอเมริกาหนึ่งคนฮอลแลนด์หนึ่งคนถามว่าเอาทำไมเวลาผมขายไง
อ่าเป็นเชื้อชาติใครเชื้อชาติมัน
ถ้าเกิดผมยกฐานะขึ้นมาเป็นโปรโมเตอร์
ครับ
ผมจะขายลิขสิทธิ์ได้อะไรฮอลแลนด์ผมมีนักมวย
อืมอืม
ไทยผมก็มีนักมวยแคนาดาผมก็มีนักมวยเพราะฉะนั้นเงินที่ผมจะขายค่าลิขสิทธิ์เนี่ยเท่าไหร่
บราซิลมี อ่า อ่าฮะ
ถูกไหม
ครับ
ถ้าสี่ปีนี่ผมจะมีสักห้าร้อยล้านเหรียญได้ไหม
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้นี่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 คือส่วนตัวแต่เขามาเมื่อมาเป็นอบจแล้ว
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อผมกระโดดมาตรงนี้
อ่าเป็น
ไอ้ไอ้ที่ผมฝันว่าสี่ปีนี่ผมจะหาเงินสักห้าร้อยล้านเหรียญเนี่ยมาไว้ใช้บั้นปลายชีวิตผมเนี่ยกลับกลายเป็นผมต้องฝันสลายละเพราะผมจะต้องมาทำให้คนภูเก็ตละ
บุคคล อ่า อ่าใช่ครับใช่
เออเพราะฉะนั้นถามว่าคนภูเก็ตได้อะไรก็ได้อันนี้ไง
ได้อย่าเรียกว่าได้ที่สงส์เนี่ยคือได้ผลประโยชน์ภาพใหญ่
จำไว้นะนักมวยที่ไปต่อย เอ็ม เอ็ม เอ ถ้าชนะรวดมาเจ็ดครั้งครั้งที่แปดค่าตัวจะขึ้นที่หนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์
ครับ
ได้เป็นเงินเหรียญนะครับไม่ใช่เงินบาทนะครับ
ใช่ฮะ สามไฟต์สึกหมื่นหนึ่งเขาสตาร์ทที่สามไฟต์หนึ่งหมื่นเหรียญแล้วตอนเนี้ย
อ่า แล้วถ้าผมสร้างเด็กภูเก็ตขึ้นไปเนี่ยผมสร้างเด็กไทยขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มันจะมหาศาลแค่ไหน
อืม
แพงกว่านักมวยสากลอาชีพอีกแชมป์โลกไทย
ใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่เพราะว่าคือ เอ็ม เอ็ม เอ เขามี standard ของเขาในการไล่เพดานของเงินขึ้นไป
เออ จำได้ไหมเคอร์เนลแม็กเกเกอร์ ที่มันต่อยกับฟลอยด์เมเวเตอร์
อ่า อ่า
เคอร์เนลเนี่ยแม็กเกเกอร์เนี่ยนะ fight สุดท้ายที่มันต่อยใน เอ็ม เอ็ม เอ มันได้แปดล้าน ยู เอส ดอลลาร์
อ่าใช่
แปดล้านยู
แพง
เอส ดอลลาร์เอาสามสิบคูณเข้าไปมันได้เท่าไหร่ต่อครั้ง
ไอ ไอริสไอริสตัวนี้แพงค่าตัวแพงที่สุดแล้วเลยเนี่ย
ไอ้สามมันต่อยสามเดือนต่อครั้ง
ครับ
ปีหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่
ครับ
ขณะนี้มันคือมหาเศรษฐีที่อยู่ในประเทศไอร์แลนด์
แล้วอย่างนี้อย่างนี้หมายความว่าโกจะสร้างทั้งนักมวยสร้างค่ายหรือว่าตรงนี้เป็นกีฬา
แต่ถ้าหากว่าผมมาทำตรงนี้
อ่า
ผมก็ต้องเอาเด็กภูเก็ตแล้ว
ไม่จะสร้างให้เป็นเป็นลักษณะเป็นอ่า hub sport ด้วยเหรอ
ถูกต้อง
เป็น hub มวยไทยเลยนะ
อ่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นศูนย์กลางมวยไทยโลก
อ่า
ผมน็อกแต่นักมวย เอ็ม เอ็ม เอ ถามว่าถนนทุกสายต้องมาไหนมาภูเก็ตใช่ไหม
โอ้โห อ่าอ่าใช่ใช่
มาภูเก็ตแล้วใครได้
อ่าจังหวัดได้
ไม่ใช่ผมค่ายมวยเทรนเนอร์
จังหวัดได้จังหวัดจังหวัดได้ก่อน
ถูกไหมหมอนวด
ปะมหาภาคทั้งจังหวัดเลยใช่
ร้านอาหาร นักมวยมาคนหนึ่งมันต้องเช่ามอไซค์ใช่ไหมมอไซค์เดือนเท่าไหร่สามพันห้ามันต้องเติมน้ำมันป่ะเติมน้ำมันเด็กปั๊มได้ป่ะ
อ่า ก็จังหวัดได้ดีกว่าผมว่าไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้คือทั้งจังหวัดได้เดี๋ยวไม่ได้ว่าแค่ซอยตะเอียดได้
เออ เออถูกไหม มันกินข้าวผัดจานหนึ่งเนี่ย มันมันมาจากไหนอ่ะไอ้คนขายผักก็ได้ คนขายข้าวก็ได้ไอ้เจ้าของร้านก็ได้
คนรอบพื้นที่คนรอบพื้นที่นั้นได้หมดเนี่ย
ถูกไหม มันมาจากไหนมันก็ได้รายได้อยู่ในภูเก็ตเลย
อย่างนี้ จะอนาคตลงยิมสี่พันที่นั่งได้ใช้แบบประจำเลยสิอย่างนี้
อ๋อผมไม่สร้างโรงยิมนะหรอกผมจะสร้างโรงยิมใหม่
เอาลงยิมใหม่อีก
ถ้าถาม
เล็กไป
ถ้าถามว่าผมจุคนให้ได้สักห้าพันคน
อ่า
ห้าพันคนนี่ผมจะขายตั๋วเท่าไหร่
ลงยิมสี่พันที่นั่งนี่คือเล็กไปละ
ถูกไหม
จากการประมาณการใช่ไหมฮะ
แล้วถ้าว่าผมผมมาเล่นถ่ายทอดสดอ่ะ
อ่า
ผมจะได้อะไร
แล้วนักมวยดังๆมาชกกัน จากทั่วโลกเข้ามา
ถูกไหม ถ้าผมมาทำกอล์ฟชายหาดเนี่ย
นะฮะ
นักกอล์ฟอาชีพเนี่ยเข้ามาเล่นกับผมเนี่ย
ครับ
มันเช็คอินตรงไหนเนี่ยคนแห่มาเพียบเลยนะ
อ่าครับครับครับ
ถูกไหม
ครับครับ
เออ
ครับ
มันแห่ไปกินร้านไหนเนี่ยคนตามมาเพียบเลย
อันนี้คือ
ไอ้พ่อครัวเชฟอะทำอาหารให้ทันแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบายผู้ชมก่อน ข้อที่สามข้อที่สามที่เรื่องมวยไทยเนี่ยผมยังไม่ได้คุยกันนะฮะแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่จะทำให้ภูเก็ตมี เงินเข้ามาจากนักท่องเที่ยวสองมีเงินมาจากภาพมาภาพใหญ่ก่อนสามเกิดเป็น sport tourism แล้วก็เนื่องจากเราเป็นท่อง tourist เอ่อเป็น medical ที่แบบมาเรื่องโควิดแล้ว เรายังมีสปอร์ตอีกด้านหนึ่งซึ่งถ้านายกชื่อปัญญาไกรทัศน์นะฮะผมไม่ได้เชียร์ก่อนนะ จะเลือกตั้งได้ไม่ได้ร้านโคเต้จิ๋วเราก็ไม่มีส่วนผลโอเคครับผมขอโกอีกสามนาทีสุดท้าย
อ่ะ
บอกเลยครับตรงนี้
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งอ่ะ แล้วเวลาคนมาเมืองไทยใช่ไหมคนมาเที่ยวภูเก็ต มันจะต้องมีเงินติดกลับบ้านถูกไหม
ครับ
รีดเงินให้หมด ถามว่ารีดยังไง
ครับ
เดี๋ยวผมจะวิ่งแก้กฎหมายได้ เปิดคาสิโนในสนามบิน ให้เฉพาะคนที่จะออกต่างประเทศเท่านั้น
อืมขาออกอย่างเดียว
ใช่
ยศย่อขนาด King Power
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอันนี้แนวคิดนี้มาจากไหน
ครับ
มาจากสนามบินที่เมืองอัมสเตอร์ดัมที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศฮอลแลนด์
อ่า
มันตั้งบ่อนคาสิโนอยู่ในสนามบิน
เล็กๆไม่ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ไม่เล็กอะมันก็พอตัวแหละ
แล้วฮะ
เออพอให้หมดตัว นะเพราะฉะนั้นเวลาพอคนเข้าไปเสร็จปุ๊บเดินก็ไปดูอ้าวเจอขุนโจรแขนเดียวแล้วไอ้ที่
<laughs> อ่า
slot machine
อ่าสวัสดี
ไอ้นั่นกินเข้าไปเท่าไหร่ละไอ้เจอบนโต๊ะเข้าไปอีกเท่าไหร่ละถูกไหม
อ่า ฮะไม่กลัวเขาตกเครื่องบินนะ
เออไม่มันมีตั๋วเครื่องบินไปกลับเลยไงเอออย่างน้อยกลับไปถึงไม่มีค่ารถกลับบ้านก็เรียกลูกเรียกเมียมารับ
<laughs> อ่า เออแต่ว่าคือเงินไทยมันหมดตรงที่เครื่องนั่นแน่
ถูกไหม ก็คือเราต้องรีดเงินเขาไง
ให้หมดนะฮะ
ถูกต้อง
ไม่ต้องไปกลับไปแลกเป็นยูเอสกลับ
ถูกต้อง นี่คือการปล้นโดยถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วเงินก็เข้าภาษีรัฐตกถูกตกต้อง
ถูกต้อง
ขาออกอย่าง
แต่ว่าจะพอ
แล้วเงินเข้าไหนก็เข้าภูเก็ต
อบจไม่ได้เจ้าของบ่อนอบจให้เปิดสัมปทาน
ไม่ใช่อบจเอี่ยวอบจก็ไปเช่าสัมปทาน
ให้สัมปทาน อ่าอ่า
ถูกไหมก็ไปเช่าพื้นที่การท่าอากาศยาน
การท่า
ต้องต้องเน้นอีกอย่างคือว่าเฉพาะขาออก
เฉพาะขาออก
อ่าขาออก
ขาออกขาออกต่างประเทศหรือ
ขาออกต่างประเทศเท่านั้น
เท่านั้น
เท่านั้น
คนไทยโน
อ่า
เดี๋ยว
แต่ถ้าคนไทยบินออกจากเนี้ยไปต่างประเทศได้
ต้องเอาฐานะการเงินมาดูก่อน
อ่าอ่า
อ่า
อ
เออื
ม
ถูกไหม
ครับ
ถามว่าทำคาสิโนบาปไหมไม่บาปเพราะคนไทยเนี่ยไปเล่นรอบประเทศไทยอยู่แล้ว
ปากว่าตาขยิบเราอยู่แล้วครับ
อ่ามาเลเซียก็มีบ่อน
หวย
เขมรก็มีบ่อนลาวก็มีบ่อนพม่าก็มีบ่อนสิงคโปร์ยังมีบ่อนเลย
ไม่ ก็ก็นี่ฮะผมบอกคนไทยไม่เล่นพนันแต่พอพอคอหวยมาวันหวยออกนี่ทีวีทุกช่องหวยเนื่นหวยนี่หวยนั่นเราอย่าเราอย่าบอกว่าเราไม่เล่นพนัน
เออ เออ
อ่ามาสมน้ำสมเนื้อ
เออ
โอเค
พอ อ่าอันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ขอ โอเคครับเอาว่าสุดท้ายแล้วก็โกฝากอะไรกับประชาชนชาวภูเก็ตเลยครับ
ทำไมต้องเลือกเบอร์ห้า
ที่ทำไมต้องเลือกโกครับ
วันนี้ ถามว่า เศรษฐกิจการท่องเที่ยวของภูเก็ตล่มจมพอแล้วยัง ถ้าล่มจมพอแล้วเดี๋ยวผมจะพาภูเก็ตรอด ตามผมไปเลย นะเลือกผมเบอร์ห้าแล้วกัน
ครับผมโอเคครับผมก็ขอบคุณโกปัญญามากนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ผมฝากกกตก่อนนะครับว่า
จับมานั่งกินข้าว
ข้าวแกก็จ่ายเองแล้วก็อีกอย่างคือผมน้ำหนึ่งขวดแค่นั้นเองนะฮะไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้ว นี่นะฮะ
แล้วก็เราไม่ใช่ข้าราชการ
เราไม่ได้ข้าราชการผมไม่ได้ไม่เกี่ยวข้องการเมืองไม่เกี่ยวข้องกันใดสิ้น
สื่อสื่อไม่เกี่ยวกับสื่อ
แล้วผมก็ไม่เกี่ยวกับสื่อใดสิ้นเพราะฉะนั้น สิ้นเดือนผมก็ไม่ได้อยู่ภูเก็ตอีกแล้วก็เสียดายไม่ได้เลือกแต่ขออยากฝากว่าวันนี้ภูเก็ตยังมีลมหายใจ ยังมีลมหายใจยังต้องการออกซิเจนถังใหญ่ๆเข้ามานะฮะขอบคุณโกมากครับวันนี้ที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้นโยบาย
ครับสวัสดีครับ